แนะนำวิธีการแช่ท่อนมัน ลดการระบาดของพวกเพลี้ยแป้งด้วยเรื่องแมลงเรื่องโรคด้วย ตัวหนึ่งที่แช่ที่อยากให้เอาผสมน้ำแช่คือ1พวกยาฆ่าเพลี้ยแป้งครับ เช่นอะไรบ้างไทอะมีท็อกแซม อิมิดาคลอพริดเนี่ยหรือไดโนทรีฟูแรนก็ได้ครับ เอาแช่ท่อนพันธุ์เลยครับ แต่ผมแนะนำเป็นไทมีท็อกแซมนะ ผมว่ามันค่อนข้างเก่งในเพลี้ยแป้งที่เป็นศัตรูพืชมันสำปะหลังบวกพวกกลุ่มยาเร่งราก หรือพวกยากระตุ้นราก เช่น วิตามิน B1 ก็ได้ครับ หรือ phosphorus acid ก็ได้ ลองไปหา คือหรือถ้าง่ายสุดเลยครับ ไปร้านปุ๋ยที่แถวๆบ้านเราอะบอกว่าขอซื้อน้ำยาเร่งรากมันหน่อย เดี๋ยวเขาจะจัดการให้เราเองครับ เพราะพวกนี้มันน่าจะมีขายทุกร้านบ้างในเขตมันสำปะหลังอะเพราะสมัยผมอยู่เขตเพชรบูรณ์เขตพืชไร่เนี่ยก็เห็นมีขายทุกร้านนะครับ เอา2ตัวนี้ครับ เอาไปแช่ท่อนพันธุ์เอาไปเสียบ ก็จะลดการระบาดของเพลี้ยแป้งลงได้ค่อนข้างเยอะ หรือพวกไวรัสเนี่ยก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวไทยอกแซมมันไปฆ่าแมลงหวี่ขาว ไอตัวพาหะเนี่ย ก็อาจจะช่วยลดการระบาดของพวกไวรัสใบด่างลงได้เหมือนกันและเป็นวิธีการแช่ท่อนพันธุ์มันที่ผมแนะนำนะครับ ไม่มีครับ ถ้าเจอใบด่างให้ถอนทิ้งเลยครับ วิธีการ ป้องกันได้ก็คืออย่างนี้ครับ ไวรัสใบด่างมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ ไม่มีทางรู้เลยจนกว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะมันติดกับต้นพันธุ์ครับ ทีนี้ เราจะป้องกันไม่ให้มันแพร่กระจายได้ยังไง อันดับแรกเราต้องไปป้องกันแมลงหวี่ขาวครับ เพราะแมลงหวี่ขาวมันคือแมลงพาหะที่นำเชื้อไวรัสเนี่ยสามารถแพร่กระจายต่อไปได้ วิธีการคือ พอเราได้ต้นพันธุ์มานะครับ เรา ใช้ยาสารเคมีเนี่ยเอามาแช่ท่อนพันธุ์ก่อน ตัวที่แนะนำก็คือตัวนี้ครับ ผมว่าอันนี้หาซื้อได้ง่ายที่สุดแล้วนี่นะครับ คือไทอะมีท็อกแซม ตัวเนี้ยเอาไทอะมีท็อกแซมนะครับ ผสมน้ำแล้วก็แช่ท่อนพันธุ์ก่อน ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันสำปะหลังเขายังทำอย่างนี้กันไหมครับ เพราะผมจำได้ว่าสมัยผมเป็นเซลล์ขายในเขตมันสำปะหลังเนี่ย เขาจะมีถังแช่ท่อนพันธุ์มันก่อนครับ เขาก็จะเอาพวกน้ำยาเร่งรากครับ พวกกลุ่ม B1 phosphorus acid เนี่ยครับแช่ท่อนพันธุ์ก่อนเอาไปเสียบ ก็ให้เพิ่มเข้าไปไทมีท็อกแซมเนี่ยครับง่ายสุดเลย แล้วก็ออกฤทธิ์กำจัดแมลงหวี่ขาวได้ค่อนข้างเก่ง เอาแช่ท่อนพันธุ์ก่อน มันอาจจะไม่ได้ช่วย 100% แต่มันจะลดการระบาดของไวรัสได้ดีมาก ส่วนต้นที่มันเป็นแล้วให้ถอนทิ้งครับ เพราะว่ามันไม่มีทางรักษา แนะนำประมาณนี้สำหรับคนที่จะป้องกัน ใบด่างนะครับ ตัวไวรัสเนี่ยนะครับยาแป้งเนี่ยถ้าเป็นในมันสำปะหลังนะ ถ้าง่ายสุดเลยคือใช้ไทมีท็อกแซมบวก White Oil ครับ2ตัว คือใช้กลุ่ม 4A ไทมีท็อกแซมไดโนทรีฟูแรนมิดาคลอพริดเนี่ยก็ได้ง่ายๆเลยหรืออะเซทามีพิดบวกกับ White Oil มันสำปะหลังนะ ผมว่าใช้แค่2ตัวนี้อยู่แล้ว เพราะมันสำปะหลังมันกำจัดไม่ยากนะครับ แนะนำยาไรแดงในมันสำปะหลังครับ อันเนี้ยผมบอกเป็นชื่อยานะ แล้วให้ทุกคนไปซื้อแถวบ้านได้เลย ไม่ต้องซีเรียสนะครับตัวหนึ่งที่แนะนำคือตัวไพริดาเบนครับ ไพริดาเบนถ้าเป็นเขตพืชไร่นาข้าวหรือพวกต่างจังหวัดมันน่าจะมีไซส์ซองครับเนี่ย ไพริดาเบนนะครับตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่นำคือตัวอีไทออนครับ อีไทออนเนี่ยก็เป็นยาไรแดงที่คุณภาพดีราคาไม่แพงอีกตัวหนึ่งเนี่ยให้จำชื่อสารไว้ว่าอีไทออนนะครับดูชื่อสามัญก็พอครับแล้วก็ไปหาซื้อเอาแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ อามิทาชตัวอามิทาชเนี่ยนอกจากกำจัดตัวแก่ได้แล้วยังเก่งตัวอ่อนด้วยครับเอาใช้ฆ่าไข่ไรแดงได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งราคาแพงขึ้นมาหน่อยคือตัวนี้เฟนบูตาตินออกไซด์นะครับตัวนี้ก็จะราคาสูงหน่อยวิธีการพ่นยาไรแดงให้ได้ประสิทธิภาพคือให้ตายดีนะครับ พ่น1ครั้งให้เปลี่ยนกลุ่มยาเลยเช่นยาดูตรงนี้อันนี้เพนิดาเบน 21A ใช่ไหมครับพ่นเพนิดาเบนไป1รอบรอบต่อไปให้เปลี่ยนเลยมาใช้นี่ก็ได้ครับกลุ่ม 1B นะครับออร์แกโนฟอสเฟตพอพ่นไปเสร็จถ้าดูแล้วมันเริ่มจางอยากจะซ้ำให้เกลี้ยงรอบต่อไปเปลี่ยนเลยครับอาจจะมาใช้กลุ่ม 19อะมิทาสก็ได้ หรือ มาใช้กลุ่ม 12B ก็ได้ ยาไรแดงเนี่ยจะตายดีผมแนะนำอย่างนี้ให้บวกสารจับใบดีๆครับแล้วฉีดยาไรแดงให้ฉีดห่างกันสัก5วันถึง6วันเหตุผลที่ให้พ่นประมาณนี้เพราะว่า คือพ่น1รอบเนี่ยไรแดงมันตายไม่เกลี้ยงหรอกครับเดี๋ยวมันจะมีลูกออกมาซึ่งระยะเวลาในการออกลูกของมันประมาณ 5-7 วันเราก็เอายาไปฆ่าในช่วงนี้เพราะว่าการฆ่าแมลงทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นไรแดงเพี้ยไฟหนอนจะให้ตายดีต้องฆ่าในระยะตัวอ่อนถ้าตัวแก่แล้วมันจะตายได้ยากขึ้นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ คุยเรื่องมันให้ฟังครับว่าระยะเวลาในการใส่ปุ๋ยเนี่ยระยะเวลาที่ใส่ปุ๋ยมันแล้วดีที่สุดเลยคือระยะเวลาที่ไม่เกิน 45 วันที่จะเร่งรากให้มันระยะเวลาที่เราเสียบไปจนถึง 45 วันหรือประมาณสักเดือนครึ่งเนี่ยมันเป็นระยะที่มันสำปะหลังเนี่ยกำลังแตกรากแขนงหรือรากฝอยเพื่อทำให้เกิดหัวนะครับเพราะว่ารากที่ออกมาเนี่ยของมันเนี่ยทุกคนจะเห็นภาพใช่ไหมว่ารากมันคือหัวนะครับยิ่งรากเยอะเนี่ยโอกาสในการมีหัวมันจะค่อนข้างดีอันนี้ผมไม่พูดถึงเรื่องสายพันธุ์นะครับเอาแค่เรื่องหลักการในการแตกรากของมันก่อนระยะเนี้ย ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งเนี่ยถึง2เดือนเนี่ยจะเป็นระยะที่ มันเนี่ยจะดูดธาตุอาหารที่เราใส่ลงไปในดินเนี่ยครับขึ้นไปสะสมไว้ในรากแล้วก็ลำต้นแล้วพอมันอายุสัก3เดือน90วันถึง120วันเนี่ยจะเริ่มเป็นหัวแล้วเขาเรียกมันระยะลงหัวแล้วซึ่งไอ้พวกรากฝอยก็จะดูดร่วงเหลือแค่หัวเอาไว้การใส่ปุ๋ยให้มันสำปะหลังเนี่ย จึงจำเป็นต้องใส่ในระยะเวลาที่มันมีจำนวนรากมากที่สุดก็คืออายุระหว่างสัก30วันถึง90วันหรือช้าสุดเลยอย่าให้เกิน4เดือนครับอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องรีบใส่ปุ๋ยนะครับส่วนปุ๋ยที่ใส่เนี่ยจะใส่อะไรบ้างถ้าเป็นระยะที่เร่งราก หรือระยะประมาณสัก 30-45 วันเพื่อให้เกิดการแตกรากเนี่ยผมจะแนะนำครับ เป็นพวกปุ๋ยที่มี ตัวหน้าสูงนิดนึงแล้วก็มีฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมติดหน่อยอะไรบ้างเช่น 18 4 5 25 7 7 20 4 4 คือสูตรประมาณนี้เพราะว่าพืชที่มันโตได้เนี่ยมันไม่ได้ต้องการไนโตรเจนอย่างเดียวครับ ไนโตรเจนทำให้พืชเขียวนะครับสร้างคลอโรฟิลล์แต่ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมคือตัวที่ทำให้พืชมันแตกรากครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใส่ปุ๋ยมันเนี่ยผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ยูเรียอย่างเดียว ถ้าใส่เนี่ยหาสูตรที่มันมีฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมใส่ไปด้วยในระยะ 30-45 วัน คือใส่ปุ๋ยรอบแรกเอาง่ายๆใส่ปุ๋ยเร่งต้นเร่งรากรอบแรกเนี่ยแล้วรอบ2เนี่ย ให้มาใส่เป็นพวกกลุ่มโยกหลังเช่น 15 5 20 13 7 35 คือให้มีตัวหน้าและตัวท้ายหน่อยเพื่อไปช่วยในการขยายหัวมันครับแล้วก็สะสมแป้งคือตัวที่มีผลคือ ตัวโพแทสเซียมครับสะสมแป้งหรือบางคนอาจจะใส่เป็น 0060 เลยก็ได้ถ้าเป็นสูตรที่เขานิยมใส่กันนะแต่ส่วนตัวผมจะไม่ค่อยให้ใส่ 0060 แต่เพียงอย่างเดียวครับเพราะว่าการสร้างเปลือกหรือการขยายของหัวมันเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ไนโตรเจนถ้าใครเคยฟังผมคุยเรื่องปุ๋ยโยกหลังที่ใส่กับไม้ผลว่าทำไม การขยายผลของไม้ผลเนี่ยถึงต้องใส่ไนโตรเจนด้วยเพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการขยายเปลือกขยายขนาดหัวเนี่ยค่อนข้างดีครับมันรอบ2เนี่ยจะเลยแนะนำสูตรประมาณนี้ทีนี้บางคนกลัวไม่พอนะครับเราสามารถพ่นทางใบช่วยได้ครับคือถ้าสมัยก่อนมันจะพ่นยากถูกไหมครับเพราะว่าพอมันต้นมันสูงอ่ะมันฉีดยาลำบาก เดี๋ยวนี้มันมีโดรนครับถ้าใครมีโดรนจ้างพ่นไร่ละ80ไร่ละ100ก็อยากจะลงทุนเพิ่มหน่อยก็เอาพวกกลุ่มปุ๋ยทางใบก็ได้ครับ เช่น14 7 21 หรือ 0060 เนี่ยพ่นทางใบอีกก็ได้เติมจุลธาตุเข้าไปก็จะช่วยทำให้มันเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งดีขึ้นนะครับได้ผลผลิตที่มันดีขึ้นอันนี้ก็อยู่ที่ เรา พิจารณาเอาแล้วกัน แต่ผมว่ามันราคาขนาดเนี้ยผมดูราคามันปีนี้ราคาดีครับ2 บาทกว่าถึง3 บาทเนี่ยผมว่าน่าลงทุนถามผมนะลงทุนเพิ่มอีกแค่ไม่กี่ร้อยบาทเองก็อาจจะได้ผลผลิตที่มันเพิ่มขึ้นครับเปอร์เซ็นต์แป้งดีขึ้นก็อาจจะขายได้ราคาดีขึ้นครับแนะนำประมาณนี้การใส่ปุ๋ยมันนะมันสำปะหลังผมแบ่งแค่2ช่วงนะ ช่วงแรกคือช่วงเร่งต้นสักเดือนหนึ่งอ่ะหรือ45วันให้ฉีดพวกกระตุ้นการแตกใบครับพวกปุ๋ยตัวหน้าสูงก็ได้นะครับ25 7 7 30 20 10อะไรพวกนี้ปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูงหน่อยอันนี้ฉีดพ่น ทางใบ แล้วก็มันสำปะหลังฝากนิดนึงนะครับคือเนี่ยไปหาพวกกลุ่มจุลธาตุครับพวกนี้ที่เป็นซองๆอ่ะถามร้านขายปุ๋ยยี่ห้อไหนก็ได้แต่มันสำปะหลังให้ดูส่วนผสมมันอ่านสลากข้างหลังว่า ให้มีซิงค์นะครับเป็นส่วนประกอบเยอะหน่อยพวกนี้จุลธาตุกลุ่มจุลธาตุรวมเนี่ยเอาผสมกับปุ๋ยแล้วพ่นเพราะว่ามันสำปะหลังจะมีปัญหาเรื่องนึงคือเรื่องของการขาดธาตุซิงค์ที่เราเจอมาปัญหามันสำปะหลังใบเหลืองครับกันบ่อยๆเนี่ยเพราะมันสำปะหลังเนี่ยเขาไม่ค่อยพ่นไอ้พวกจุลธาตุพวกนี้เขาใส่แต่ปุ๋ยพอมันใส่แต่ปุ๋ยเนี่ยมันบางทีมันไม่พอครับ เราก็เลยแนะนำให้ฉีดทางใบช่วยด้วยพอหลังจากนั้นเนี่ยพอมันเริ่มสัก4 เดือนอ่ะมันจะเริ่มแตกเขาเรียกเริ่มลงหัวแล้วหัวมันจะเริ่มมาแล้ว ช่วงนี้ให้ใช้ปุ๋ยนะครับ0060ก็ได้ครับพ่นทางใบหรือ0050แล้วก็บวกจุลธาตุคีเลตไปอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ครับ แล้วมีอีกตัวหนึ่งแต่อาจจะหาซื้อยากคือใช้สารที่ชื่อว่าเมบิคอตคลอไรด์อันนี้มันจะเป็นตัวหยุดยอดครับแล้วมันจะเป็นตัวชะลอการแตกยอดทำให้อาหารเนี่ยมันโดนดึงลงหัวถ้าง่ายสุดเลยนะครับไปที่ร้านค้าแล้วถามว่ามียาลงหัวมันไหมเพราะว่าที่บริษัทเขาขายเนี่ยเขาจะผสมเมบิคอตมาแล้วหาซื้อง่ายหน่อย ใช้แบบนี้ก็ได้ครับมันสำปะหลังนะครับ พืชไร่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยพ่นกัน แล้วก็มันเนี่ยคืออย่างนี้ส่วนหนึ่งคือมันพ่นยากสมมติมัน5 เดือน6 เดือนอ่ะมันพ่นยากถูกไหมเพราะมันสูงบางพันเนี่ยสูงท่วมหัวเนี่ยเวลาไปฉีดระยะพวกนี้มันฉีดยาก ปุ๋ยทางใบเนี่ยผมบอกเลยนะฉีดทุกเดือนได้ยิ่งดีเลยครับเพราะอะไรเพราะว่ายิ่งพืชที่ต้องใช้ธาตุอาหารในการสร้างหัวเนี่ยอย่างเช่นมันสำปะหลังเนี่ยใช่ไหมครับมันสำปะหลังเนี่ยบางที ต้นหนึ่งอ่ะปึ๊บลงไปแล้วแตกรากเลยเนี่ยมันมีเป็นสิบสิบหัวเลยนะครับมันมีหัวมันนะเยอะเราเติมอาหารให้เขาเรื่อยๆเนี่ย อันนี้จะช่วยได้เยอะเลยครับ เติมก็คือถ้าลงหัวเนี่ยก็อาจ0050สลับกับ1500ก็ได้ครับหรือกลุ่มท้ายสูงนะครับ13 0 46พวกนี้ได้หมดเลยสะสมอะไรครับสะสมแป้งให้มันอย่าลืมว่าหัวมันมันต้องการแป้งครับถูกไหมครับยิ่งคนที่ขายแบบไม่ได้ขายรวมอ่ะขายเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ย0050คือปุ๋ยที่ เพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งได้ดีมากนะครับฉีดได้เลยครับถ้าต้องการฉีดถ้าคำนวณต้นทุนแล้วผมว่าลงทุนกันมาอีกนิดนึงแล้วก็ได้เพิ่มขึ้นนะก็โอเคนะเพราะปุ๋ยกิโลสมมติกิโลละ100 กว่าบาทเนี่ย ปุ๋ยเกตอ่ะไม่เกิน200 บาทนะผมตีไปเลย0050เนี่ยกิโลละ100 กว่าบาทผสมน้ำได้ต้อง400 ลิตรอ่ะผม standard เลยนะใช้ครึ่งโลน้ำ200 ลิตรอ่ะโอ้ยน้ำ400 ลิตรเนี่ยพ่นมันได้เป็นสิบสิบไร่เลยนะครับ ลงทุนแค่100 กว่าบาทเองอ่ะบวกกันเนี่ยบวกไอ้พวกคีเลตเนี่ยเข้าไปเนี่ยซองละเนี่ย1ซองน้ำ200 ลิตรนะครับซองละ60 บาทลงทุนเพิ่มอีกนิดเดียวเอง